เต็มเต็ม
ถ่ายรูปกันนะอย่าเพิ่งกลับ
อยู่หน้าพี่ปอย
ไว้แล้ว รีบกลับไปเลย
ถ่ายรูปภาพนี้
ฮะ
โอ้ยขอถ่ายก่อนยังไม่ได้ถ่ายสักภาพเลย
ง่วงนอนแล้วอ่ะ ไปกลับไปพักผ่อน
ไม่ง่วงนอน นอนแล้วอ่ะตอนนี้
พี่สีได้ไหม
ไม่เกิน5 นาทีแล้วกันเนาะวันนี้เรากลับบ้าน
ไปตอนนี้หน่อยไป
วันนี้เพิ่งตื่นแล้วกำลังจะไปงานอีกรอบแล้ว มาจากบ้านเดี๋ยวไปแต่งหน้าอีกรอบ9 โมง
ทำไมมีแต่คนแซวอ่ะ
ว่าอะไรหรอ
ชุดแต่งงานพิธีกรยังแซวเลย
เจ้าหญิง
เป็นเจ้าหญิงกับเจ้าชาย
ไม่แซวนะ
พิธีกร
แซวเจ้าหญิงเลยชื่อ
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยินเลยนะ
ไปดูในคลิปไปดูในคลิปเขาแซวอยู่เขาแซวอยู่
โยนช่อดอกไม้
ไม่อยู่บนเวทีไม่ได้ยินเขาพูดนะไม่ได้ยินเสียงมันสะท้อนไปข้างนอกนะ
แต่พี่มีคลิปนะ
ไบยืนเหล่พี่เป๊กอยู่พอพี่เป๊กพูด
ไม่ได้ยินเหรอ
ยืนมองนั่นแหละไม่ได้ฟัง
พี่อ้อมอ่ะ หล่อมาก
เตี้ย กางเกงมันบานอ่ะเตี้ย
ใช่ไม้เตี้ยมากลูกพี่ไม้เตี้ย
พรุ่งนี้เรียนหนังสือ
เกงบาง
พรุ่งนี้วันพฤหัสเรียนหนังสือ
เรียน ไม่มีถ่าย
บางหรือบาง
พรุ่งนี้เหรอ
พี่ปอ
ไม่มีถ่าย
อาทิตย์นี้
บางหรือบาน
ไม่รู้ค่ะ
บานเหรอกางเกงบานเหรอ
โอ้ยเมื่อกี้ในรถตู้นะ
พี่ตีนี่ประจ
เมาเนี่ย
ไปมองกล้องหน่อยสิคะ เป็นไร
เปล่าได้ชูผิดนิ้ว
ำเอ้า มันจะล้มออกมาก่อนไหมเดี๋ยวหนูก็ได้สู้ไปดิ
บ้าจริง
เฮ้ย
ระวังระวังลูก
ไปแกล้งเรียกหมอตั้มหน่อย
อ่า อ่า ดีๆลูก คู่เลยคู่เลยไม่ต้องเดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลา
โชคร้ายเลยมาเป็นอะไรวันนี้ก็ไม่รู้
ฮะเอาไป
เนทแพ้อะไรอะคะ
น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวค่ะ
แล้วใครบอกให้หนูมาใช้ล่ะ
ก็ครีม
มันหมด
ที่เช็คมันสำอางมันหมดนะให้หนูทำไงอ่ะ
ยกแพ็คไปเลยนะ
<laughs>
เหรอ
กับ
หนูก็ไม่อยากใช้หรอก
เนี่ยเพิ่งถึงออฟฟิศเดี๋ยวกลับแล้ว
เออ
อ๋อ
เราก็ได้รู้ต่อไปได้ไม่ต้องใช้มันอีก
มีนะหมอติงอะไรอะของกินอ่ะ ข้าวมี
มีบะหมี่มีโจ๊กมีข้าวต้มอะไรไม่รู้ก็ซื้อไปให้หมดอ่ะ
อะไรนะ อ๋อ
โกบิ๊กหิวข้าว <laughs> โกบิ๊กหิวข้าว
ให้ก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวต้มมั้งที่เขาซื้อกันมา
น้อง
เห็นตาเน็ตแล้ว เมื่อกลางวันนี้ไม่เห็นเลยว่าใส่แว่น <laughs> คบกันยัง จะได้กลับ
โอ้ยพลังเยอะจังเลย
ของเราเลยเงียบไงเพราะเสียงเยอะอะเสียงดังเหมือนกันหมด
ดีแล้วแหละจะได้ไม่ต้องลงว่าน้องเราไง ได้ข่าวหิวโซเหรอ ได้ข่าวหิวโซกันเลย เห็นนะว่ายิ้มไปแย่งบะหมี่กิน
ผอมหมดแล้ว มีแต่คนทักว่าผอมเบื่อ
เฮ้ย
ผมร่วงไปด้วยนี่สิ
อะไรนะ วีต้าเบอรี่วีต้า
น้อยแล้ว 15 นาทีได้กลับบ้านแล้ว
แม่ขอกล้องหน้าหน่อย
เท่เลยนะ
มีกล่องนึงอย่าลืมกินนะไลฟ์ มีอีกอันนึงอยู่ในถุง ไลฟ์บอกว่าอะไร
บวมแล้วหน้า
ขอภาพคู่มองกล้องด้วยนะคะ พันล้าน
ใกล้ๆกันหน่อย
ถ่ายหน้าตัวเอง
อ๋อกล้องหน้าเมื่อกี้
เป็นตุ่มแดงๆอะค่ะเหมือนยุงกัดอะไรหลายๆตุ่มหลายๆตุ่ม
เนี่ยกินยาแก้แพ้ยังอ่ะ กินยาแก้แพ้ไหม
เขาให้ยามาทาใส่น้ำได้ปะ ใส่น้ำได้ไหมตุ่มนะ
แหมพี่สี
ใส่น้ำไม่เต็มตุ่ม
เออ
อะไรไม่เขาแค่บอกว่าไม่ใช่ใส่น้ำไม่เต็มตุ่ม
ใครสะกิด คุณแม่อ๋อ เรื่องคุณแม่สะกิด
จะตาม
อะไรเน็ต
ไปนอนพักผ่อนพรุ่งนี้เรียนกี่โมง
9
เนี่ยเจอกันวันเสาร์นะ
ไม่เกี่ยวเลยพี่ปอวันเสาร์คอนไว้
งงเลยเนี่ย
ไหนแล้วพี่ปอบอกไป
เชอรี่เจอกันในเชอรี่
เชอรี่ไงเชอรี่
ถ่ายละครจะได้ดูตัวเองไหมอ่ะ
ทีวี
ดูช่อง3ได้
วันเสาร์
แอบดูได้
วันเสาร์มีถ่าย
ดูดีอันนี้แล้วเขาให้ดูไตเติ้ลอ่ะ
ตี 5เหมือนเดิม
ที่ร้องไห้ด้วยใช่ไหมเห็นลูกอย่าใกล้อย่าใกล้มาก อ้าวเอาลูกมาเอง เขาไม่ได้ไปหาลูกนะลูกมาเองนะ
เดี๋ยวหาไฟให้กับ
เอาไปไม่มา
เอาไป ไปไม่เอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปนะ
สวัสดีนะคะ
เพราะพี่โดนด่าแล้ว
ไม่เกี่ยวเลยพี่ปอ
หายยังอ่ะ
เที่ยงคืนแล้วแฟนด่าแล้ว แบบน่ารักเลยแบ๊ว
ใช่แม่ผิดแล้ว